ครับ ก็สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ออกจากคอกงัวมาแล้วเนาะครับเนาะ ออกจากคอกงัวมาแล้วก็สิได้มาได้ตัวนี้ครับเนี่ย สิได้มาล้างชิ้นส่วนนี่เนาะครับเนาะ เมื่อวานนี่ก็ได้ไปเฮ็ดปอกใหม่ครับ ไปโคราชครับ เฮ็ดปอกใหม่ทั้งสี่ปอกครับเนี่ย แล้วก็ข้อเหวี่ยงเนาะครับ ข้อเหวี่ยงเพิ่นประกอบมาแต่พุ้นแล้วครับ ผมก็สิมีหน้าที่คือตอนนี้คือล้าง ล้างแล้วประกอบครับ ประกอบแล้วก็สิได้ยกขึ้นตัวรถเนาะครับเนาะ ครับนี่ อันนี้ก็คือชิ้นส่วนมันครับนี่ บ่ทันล้าง ผมก็สิได้ทำการล้างหมดทุกอย่างแล้วก็จั่งสิได้มาประกอบเนาะครับเนาะ สิได้มาประกอบ ทางนี้ก็สิเป็นลูกสูบมันเนาะครับเนี่ย ลูกสูบก็ไปเช็คเบิ่งแล้วว่าก็ใช้ได้ตัวเก่าได้อยู่เนาะครับเนาะ เป็นลูกสูบ เป็นลูกสูบมันนี่ครับ ก็เอาตัวเก่าได้ อันนี้ก็เป็นทางก้านทางหยังมันก็นี่ ก็เป็นอันเก่าได้เนาะครับเนาะ สิใหม่ตั้งแต่ชาบแล้วก็เกียร์ข้อเหวี่ยงครับ ข้อเหวี่ยงแล้วก็ฝาสูบนี่ก็ใช้ได้อยู่ครับ บ่มีปัญหาครับนี่ บ่าก็บ่เป็นหยังครับ ผมก็สิได้ล้างเนาะครับ ล้างแล้วแล้วก็สิประกอบ ประกอบก็คือมื้อนี้ก็คือสิได้ประกอบอยู่ครับ ก็คือสิล้างแล้วอยู่ดอกคือครับมื้อนี้ ครับ ประกอบแล้วก็สิยกขึ้นครับ ยกขึ้นใส่ตัวรถ ก็สิเป็นงานหนักแหน่สมควรอยู่ครับนะ เพราะว่าของหนักของใหญ่ครับ ของใหญ่ นี่ครับ ปอกมันก็เฮ็ดมาแล้วครับ ก็เฮ็ดได้งามดีอยู่ครับ ก็ช่างเพิ่นก็เฮ็ดฝีมืออยู่ครับเนี่ย ไปเฮ็ดอยู่โคราชเมื่อวานเนาะครับเนาะ เฮ็ดอยู่โคราชครับ นี่จะทำการล้างประกอบเนาะครับเนาะ ประกอบแล้วจั่งใดจั่งใดแล้วผมก็สิประกอบแล้วแล้ว เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกเป็นคลิปหนึ่งเนาะครับ เป็นคลิปหนึ่งต่อกันไปครับ อันนี้ปัญหามันก็สิบ่ได้เฮ็ดตัวนี้เนาะครับ น้ำมันก็บ่ดันบ่หยังครับ น้ำบ่ดันบ่หยัง แต่ว่าคือว่ามันกินน้ำมันเคียงครับ กินน้ำมันเคียงบ่ถอย แต่ว่าน้ำบ่บกบ่ฮ้อนบ่ดันบ่นั่นเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าก็คือสิผ่านอยู่ ผมก็เลยบ่รื้อ เจ้าของรถก็ว่าบ่รื้อก็ได้ว่าซั่น ว่ามันน้ำบ่ฮ้อนบ่หยังบ่บกบ่หยัง สาเหตุมันก็คือว่าแค่ว่าน้ำมันเคียงหายเนาะครับ น้ำมันเคียงหมดมื้อละหลายครับโพด ก็สาเหตุที่ว่า แต่ว่าผมรื้อออกมาแล้วนี่สิเป็นแหวนหักอยู่ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นแหวนหักตัวหนึ่ง แหวนหักตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นปอกเสียอยู่สามปอก เป็นปอกเสียอยู่สามปอก ผมก็เลย อัดปอกใหม่หมดทั้งสี่เลยครับ นี่ครับสาเหตุมันครับ ครับคลิปนี้ก็ ลงไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวประกอบแล้วๆผมก็สิเฮ็ดอีกให้เบิ่งอีกเป็นคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับผม